เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์โซเชียลครับ และวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับเซิร์ฟนี้ชั่วโมงเดียวพอ แล้วมาดูกันครับว่าในเวลา1ชั่วโมงเนี่ย ผมจะเติบโตหรือว่าจะได้ใช้ปืนเทพเปล่านะ นี่มา แต่ว่าเมื่อกี้มันมีเสียงไอ้นี่ มีเสียงปืน ผมว่าต้องเป็นบ้านนี้เลยครับ เดี๋ยวไปบินดูนะ แล้วก็มาแค่ชั่วโมงเดียวพอครับวันนี้เนี่ย แล้วก็จะดูว่าผมจะได้จับปืนเทพปะ แต่เซิร์ฟนี้ผมก็เคยลงนะ มันก็เลยมีเครื่องร่อนเนี่ย แต่ถือว่าทางสะดวก นี่สวย และร่อนหาย และผมก็เจอคนเลยครับอ๋อ และตรงนี้2ตัวด้วย อย่างนี้สวยครับ ยืนนิ่งแบบนี้ เฮ้ย โอ้โห เกือบตาย และก็เรียบร้อยครับ ไอ้นี่ตาย และยังมีอีกตัว ผมจะเก็บปืนได้ไหมอุ้ย มาแล้วว่ะ และก็เรียบร้อยครับ โอ้โห อีกนิดเดียว ไม่งั้นเติบโตนะ พวกนี้น่าจะเรดบ้านเนี่ย เห็นบ้านตรงนั้นเป็นรูเนี่ย เกือบแล้วเชียว ไม่งั้นเติบโตครับ ไป เดี๋ยววิ่งไปใหม่นะ เมื่อกี้ผมยิงไปร่วงไป2เลยนะ พวกมันก็ชุดเต็ม แล้วผมก็ฟาร์มบ้านอีกเนี่ย เฮ้ย โอ้โห รอบนี้มันคุมกำเนิดว่ะ เราไม่น่ารอด อะไรก็เรียบร้อยตาย มันมาแล้ว เฮ้ย เอ้า เขาเรียกว่าเห็นเรานะ เห็นวิ่งมาทางนี้ แต่ก็เสร็จเรา เมื่อกี้มันถือปืนหนักแน่นอนเนี่ย สวย หลายก็บอกเลย มา แต่นี้ผมก็ได้ใช้มาเลยครับ แล้วก็มีปืนหนักใช้เลยนะ บอกเลยว่าเติบโตของจริงรอบนี้เนี่ย นี่ เอ๊ะ ของพร้อม ตอนนี้ก็มีคนบวกอยู่ข้างหน้านะ เดี๋ยวเราก็จะไปแจมด้วยคน ตอนนี้ก็มีแค่เซตกระดูก แล้วก็มีหน้ากากนี่ เลือดมันก็เลยเยอะหน่อยนะ มา พร้อม ที่มีเสียงปืนหนักอยู่นะ พวกนี้มันก็จะมีปืนหนักเนี่ย แล้วก็ขอดูดมาหน่อย และผมก็จะไม่สร้างบ้านด้วยครับวันนี้เนี่ย เพราะว่าเราก็จะมาแค่ชั่วโมงเดียวนะ เราก็จะเล่นแบบนี้เลยครับ ยิงได้ของมาก็จะเก็บในตัวนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้างบ้านนะ เดี๋ยวจะมาหาล่าปืนเทพครับ จะดูว่าวันนี้ผมจะได้จับปะ มันก็ต้องมีนะ เซิร์ฟนี้คนก็เยอะด้วยครับตอนนี้เนี่ย เอาว่าแต่นี้คนก็มาเรื่อยๆเลย นี่อันนี้ก็มา แล้วก็ร่วงไป เดี๋ยวมาเก็บของก่อนครับตอนนี้ก็ ถึงผมจะไม่สร้างบ้านแต่เราก็เก็บมาแล้วกันนะ ไอ้พวกปืนพวกนี้เนี่ย ได้ M7 มา แล้วก็เส้นเหล็กสวย นี่กางเกงไฮ ผมยังใส่แค่เช็ดกระดูกอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็มาแล้ว ตอนนี้มีตัวว่ะตรงนี้เนี่ย ว่าเราจะเล่นเราอยู่นะ อย่างนี้ต้องไปทักทายสักหน่อย มาแล้วจ้า ไป อะไรก็เรียบร้อยครับ นี่ปืนหนักอยู่ โอเค ที่ผมว่าเราก็ไปดีกว่านะตรงนี้ก็น่าจะมีแต่พวกนี้เลยครับ และมันก็ใช้ปืนทั่วไปนะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาล่าปืนหนักครับไอ้ปืนเทพเนี่ย แล้วก็ต้องไปที่เดือดๆหน่อย ในเซิร์ฟนี้มันก็มีที่เดือดด้วยมันก็มีเหรียญนะ เราก็ไปกันเฮ้ย ไอ้นี่เนียนเชียว มันใส่นี่ครับมันใส่ชุดกระดูกเลยก็ไปอยู่ตรงนั้นนะโคตรเนียน มาเราก็ไปดีกว่า เดี๋ยวไปบ้านเหรียญกันเดี๋ยวผมว่าบ้านเหรียญมันต้องมีนี่แน่ครับไอ้ปืนเทพเนี่ย Let's go ไปละ ตอนนี้ก็ได้ของมาพอสมควรเลยนะ เราได้ปืนหนักมาแล้วก็หลายกระบอกเลย แล้วก็มีพวกชุดเกราะนะ แถวนี้คนมันก็เยอะอยู่นะดูดิ คนสร้างบ้านก็มีเนี่ย และข้างนอกก็มีบวกกันเอาเด้ อันนี้ผมว่าเดือดแน่ครับเรายังไปยังไม่ถึงบ้านเหรียญเลยแล้วก็เจอคนบวกละ แล้วก็ร่วงไป เดี๋ยวไปดูในบ้านนี้สักหน่อยครับเมื่อกี้มันมีคนสร้างบ้านนะ เผื่อว่าจะมีของดี นี่
Follow me.
จะต้องบินไปส่องสักหน่อย สองตัวนะ จะมีของให้เราไหม อัพกำแพงอยู่ เฟบ แล้วก็เรียบร้อยครับและตายง่ายแบบนี้ นี่ ชุดกระดูกครับตายง่ายเชียว แล้วข้างบนก็มีนี่ครับมีป้อม AK นะ นี่ก็สวย
Nice.
แล้วก็ไปดีกว่านะเฮ้ย
Nice.
มีคนลงมาวะ แล้วก็ไปบ้านเหรียญกันตอนนี้ก็ไม่ใช่ที่ของเรานะ แล้วก็จะไปที่บ้านเหรียญ ผมว่าเดือดแน่ครับดูดิตรงนี้ก็มีคนเรนเนี่ย ไป ขอระเบิดไปแล้วนะ นี่ไงอะไรก็ร่วงไปอันนี้มันใช้บ้องนะ อันนี้พวกเมื่อกี้ปะ ไอ้พวกตอนที่ผมยิงไป3ตัวเนี่ยบอกว่าพวกนี้แน่นะ นี่ อะไรก็ได้บ้องมาโอ้โห อะไรก็เสื้อไทเทเนียมครับ จากที่เราใส่เส้นผสมเนี่ยตอนนี้ก็ได้ของดีมาแล้ว มา เดี๋ยวไปโยนของแถวนี้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ของก็เยอะเกินไปเนี่ย อันนี้พอปะ เพราะว่าผมจะตายไงแล้วก็จะได้เกิดมาแล้วก็มีของเล่นเนี่ย เดี๋ยวไปดูแถวนี้ แถวนี้โคตรเดือดเลย นี่ พวกนี้มาทำอะไรกัน โอ้ยแล้วนี่อย่างถึกเลยดูดิ กว่าจะตาย ผมว่าของดีชัวร์ นี่ดูดิ ยังมีตัวมาเก็บของนะ อะไรก็ตายไปซะ แล้วบ้านนี้มันอะไรวะเนี่ยมาเรดเดี๋ยววะ ดูดิ เราก็ปล่อยไปเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ เราจะมาปืนเทพ หาอย่างเดียวปืนเทพเนี่ย แล้วก็ระเบิดจะได้ไปเรดบ้านเหรียญถ้ามันมี โอ้ย ศพนี้มันก็มีปืนหนักอยู่นะ แต่เราก็ปล่อยไปครับเราก็ไม่ต้องไปเก็บนะผมตายของก็จะหายหมด แล้วก็เซฟไว้แถวนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา ดูดิ แต่ละตัวก็ถือบ้องกันเนี่ย เราจะยัดบ้องอย่างเดียวเลยนะ อะไรก็ร่วงไป ผมจะได้เก็บของไหมเนี่ย ก็จะไปเก็บของแล้วก็คนมานะ คนอย่างเยอะ แล้วก็ต้องเอาตัวนี้ก่อนเลยครับมันจะเล่นเราเนี่ย แล้วก็ร่วงไป มาไปดูของเมื่อกี้เนี่ย ไอตัวที่ผมบอกว่าผมยิงไปแล้วก็ถึงนะ มันก็ต้องมีของดี ได้ชุดท้ายมาเก็บมาครับ ศพนี้ยังอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ว่าโดนเก็บมาแล้วนะ นี่อะว่าโอ้โห ผมได้มาละ อะไรก็มีเคด้วย ของเซ็ง แล้วก็สวยครับได้เซตอันนี้มาได้ชุดเทพ แล้วก็เต็มยศเลย แล้วก็ปืนเทพด้วย ตอนนี้ผมลงมายังไม่กี่นาทีนะแล้วก็ได้จับเลยครับ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย ของดี เอามาใส่เลยครับ นี่ไงชุดเทพ ตอนนี้เลือดผมก็500กว่านะ มา แต่ไม่ได้กันครับว่าวันนี้ผมจะตายไหมเนี่ย ผมว่าถ้าผมจะตายก็น่าจะด้วยบ้องอย่างเดียว นี่ไม่งั้นก็เป็นปืนเทพนะที่มันยิงใส่เราแล้วก็อาจจะตายก็ได้เนี่ย แต่พูดไปนี่บ้องมาเลย เย็น ผมยังไม่อยากตายดูดิ เมื่อกี้เฉียดหัวเลย เฮ้ยหลังก็มี เอาดิ เดือดจริง แต่แล้วก็มีของดีในมือแล้วนะ ถึงมันจะโถมมาหลายตัวแล้วก็ยิงได้ครับ เรายิงไปไม่กี่นัดมันก็ตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะบินไปบ้านเหรียญเนี่ย มันก็มีคนเล่นอยู่ตรงนั้นอยู่นะ เดี๋ยวเจอเรา เฮ้ยโอ้โห แล้วข้างในอะไรวะเนี่ยผมนึกว่าบ้านใหญ่นะ ดูดิ ข้างในนี่อย่างโล่งเลย นี่ และในสภาพบ้านนี่หลังแค่นี้เองเนี่ย ก็นึกว่าบ้านใหญ่นะ กำแพงรอบๆนี่คือเวอร์เชลนะก็นึกว่าบ้านใหญ่ครับแต่ข้างในนี่คือนิดเดียว เดี๋ยวมา แต่ว่าปืนเทพมันก็ใกล้พังด้วยนะแล้วก็ ค่อยใช้แล้วกันครับ ผมค่อยยิงแบบทีละนัดอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ตายอยู่นะ แต่ก็เก็บใช้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ใช้ปืนทั่วไปก่อนเนี่ยตอนนี้ก็มีปืน M7 นะ แล้วก็มี AK นี้เนี่ย แต่ว่าคนเยอะจริง แต่นี่คือหลายเท้าเลย ใต้ผมก็มี เฮ้ยแล้วใครยิงมา มีคนจะเล่นเราแล้วว่า แล้วตัวนี้มีของดีปะเนี่ยเฮ้ย ไอ้ตัวที่ผมยิงไปเมื่อกี้มันก็บินมานะ เดี๋ยวไปดูของมันครับเผื่อว่ามีของดี เมื่อกี้ตอนที่ผมยิงไปก็ถึงอยู่นะ อาจจะมีของดีก็ได้ ตรงนี้มีศพครับ นี่ แล้วก็เสื้อหายก็เรียกว่าของดี ไป แต่เราก็ไปล่าข้างนอกต่อนะ แต่บ้านเหรียญเราก็ปล่อยไปครับเห็นแต่มันใช้แค่ฟาร์มาสเองเนี่ย แล้วก็ไปยิงพวกแถวนี้ดีกว่า นี่ดูดิ นี่ขับรถซะด้วย เดี๋ยวเจอเรา และก็เรียบร้อยครับรถระเบิด น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะในรถนี้เนี่ย แล้วก็ไปดีกว่า ผมว่าแถวนี้ก็ไม่น่าจะมีเหลือเลยนะปืนเทพเนี่ย มันก็มีหลายตัวอยู่นะดูรอยเท้าดิ แต่ว่าแต่ละตัวมันก็ใช้แค่ฟาร์มาสกันอะไรก็เป็นแค่ปืนหนักทั่วไปก็ยังไม่เจอเลยนะปืนเทพเนี่ย แต่ว่าผมยิงมาก็น่าจะมีแค่นี้ครับแล้วเราก็น่าจะเป็นตัวเทพคนเดียวแถวนี้แหละ มีคนที่มีใช้ปืนเทพนะ นี่ แต่มันก็เกือบพังเลยครับแล้วก็ต้องเคาะทีละนัดเอา แต่ผมยังไม่โดนล่าเลยนะขนาดผมใช้ปืนเทพเนี่ย แต่ว่าพวกนี้มันยังไม่รู้กัน แล้วก็ยังชิลอยู่ยังไม่โดนถมเลย ไอ้พวกนี้มันไม่มีระเบิดเลยวะ ไม่งั้นเราได้เรทละ อ๋อตรงนี้หลายตัวเลย นี่3ตัว ร่วงไปทีเดียว แล้วก็ร่วงไป ผมว่าเราย้ายที่ดีกว่านะแต่นี้ผมว่าไม่ได้จะมีเลยครับปืนเทพเนี่ย ที่ผมยิงมาก็แต่ละตัวก็ตายง่ายจัง AK ก็ใกล้จะพังเลยด้วยเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะเหลือแค่ปืนทั่วไปละไอ้ปืนเทพมันก็ใกล้จะพังแล้วเนี่ย มา ผมว่าเราก็ไปดีกว่านะ เดี๋ยวจะลองไปท่าเรือครับเห็นมีคนพิมพ์ว่าเดือดนะ ไปลองสักหน่อยเดือดจริงไหม อันนี้มันยังสร้างบ้านอยู่เลยว่ะที่ผมยิงมาเมื่อกี้มันก็สร้างอยู่นะ แต่ก็ยังทำอยู่เลย เอาปืนให้มาสักหน่อยไหม อ๋อ แล้วก็มีป้อมAKครับ กะว่าจะให้ปืนสักหน่อย เราได้ปืนมาหลายกระบอกอยู่ เดี๋ยวก็ไปต่อเดี๋ยวเราก็จะไปที่ท่าเรือครับไปดูว่าเดือดจริงเปล่า เห็นมีคนพิมพ์ว่าเดือด แต่ลูกอันนี้อย่างเยอะเลยไอ้ missile เนี่ย500กว่าเลย แต่ผมไม่มีหุ่นยนต์นะ มาลองสักหน่อยครับยังไม่ได้ลองเลย นี่ หลังจากไปรีวิวมาก็ยังไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวมาบินไปท่าเรือ แล้วก็พุ่ง แล้วก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นว่ามันมี skin มาใหม่นะไอ้ skin ในนี่ครับไอ้ร่มมันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไม นี่แต่มันก็เอามาขายเช่นเคยให้เรามี skin ในนี่ครับ แต่เราใช้ก็ของฟรีก็พอเลยเนี่ยยังไงมันก็บินเหมือนเดิม นี่ แล้วผมจะเลี้ยวไม่ได้ว่ะมันน่าจะไปทางตรงอย่างเดียวนะ แล้วก็น่าจะเลี้ยวได้แค่นี้เนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือเลยครับมาดูกันครับว่าจะเดือดจริงไหม ยังมีคนยิงอยู่นะ ต้องจัดละ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลิ่นไอ้ปืนเทพเลย ไม่รู้ว่ามีเปล่าอย่างเงียบเลย แถวห้องการ์ดนี่หลายตัวเลยว่ะเดี๋ยวต้องไปดูสักหน่อย มันก็ต้องมีครับเจ้าพ่อท่าเรือเนี่ย และผมก็ยังเนียนอยู่นะ และปืนเทพเราก็ใกล้จะพังแล้วเนี่ย เราก็มาเคาะพอยิงเทละนัด นี่ มาโดนแค่ 2-3 นัดผมว่าตายเลยนะ มันก็โคตรแรงครับ และของก็อย่างเยอะเลยในตัวเนี่ย ที่ผมว่าเล่นจนกว่าที่จะตายนะแต่เราตายแล้วก็พักดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเล่นมาก็น่าจะประมาณสัก 40 นาทีได้นะ แล้วก็ได้ปืนเทพมาละ ยังไม่ถึง1 ชั่วโมงครับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวมาเล่นดูเอาให้ตายสักรอบหนึ่งพอ
Hi there. Don't shoot.
เดี๋ยวมายิงตัวนี้ครับมาอยู่ในห้องการ์ดนะ และมีลวดปะ ปั่นไฟสักหน่อย โอ้ย อันนี้จะรอยัดบ้องเลย นี่ที่มันไม่ลั่นออกมานะ ไม่งั้นได้ตายแน่ แล้วก็ร่วงไป แล้วไม่มีชิปปั่นไฟเลยว่ะ มาดูดิ อันนี้มารังแกคนอยู่ว่ะ มาเล่นหุ่นยนต์อะไรก็ไปยิงคนที่ไม่มีทางสู้เนี่ย อย่างนี้เราก็ต้องมาปราบนะ ผมมีบ้องครับ เดี๋ยวเราก็จะคอมโบบ้องเลยเนี่ย นี่ หุ่นยนต์มันก็เกรียนไปนะบางที เราก็แทบทำอะไรไม่ได้เลยครับ ต้องไปอยู่ใต้ท้องมันไม่ก็ยิงบ้องเนี่ย เอาไปกิน คอมโบบ้องครับ เฮ้ย แล้วก็เรียบร้อยครับ ร่วงไปตัวหนึ่ง เกือบแล้วไง ดีที่ไม่ร่วง2ตัวนะ แต่ก็มีคนร่วงลงมาเลยครับ อยู่ในหุ่นยนต์ใช่ไหม แล้วก็ตัวขับนี่หนีเลย เลือดก็น่าจะลดนะ นี่ แต่ผมว่าเรายิงไปหลายๆคนก็น่าจะตายอยู่นะ แบบยิงบ้องทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวไปดูของสักหน่อย ตัวที่อยู่ในหุ่นยนต์ นี่ ของตัวไปครับ นึกว่าจะได้พวกปืนเทพละ มันขับหุ่นยนต์ไงก็ต้องมี เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมได้โดนบ้องแน่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับไอ้ปืนเทพมันก็จะพังแล้วเนี่ย อีกไม่กี่นัดก็พังละไม่ถึง100 นัดแล้วเนี่ย เอาว่า อีกรอบหนึ่งคอมโบบ้อง เฮ้ยโอ้โหแล้วก็ไม่ตายว่ะ โดนไป2 นัดอยู่นะ ของเซง เอาเด้ เรายิงนัดเดียวมันก็ไม่ตายครับเดี๋ยวเราต้องคอมโบอย่างนี้เนี่ย double เลยทีเดียวนี่ไง เฮ้ยแล้วมันยิงบ้องมา อย่างนี้เราก็ต้องบินเลยครับ บินแล้วจ้า เอาเด้อีกรอบหนึ่ง อันนี้เฮ้ย มันออกมาว่า แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหเลือดอย่างเยอะ นี่ผมว่าชุดเทพแน่ แล้วเป็นไงล่ะโดนผมยิงแค่3 นัดพอเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย โอ้แล้วก็เรียบร้อยครับมัน2 ตัวเอาวะ อะไรก็จบเลยเตียงก็ไม่มีครับไอ้ท่าเรือเนี่ยแต่เราก็ได้ตายแล้วนะแต่ก็ตายด้วยบ้องหุ่นยนต์ครับ ของเซงแต่ผมว่าเมื่อกี้ผมยิงไปก็น่าจะได้ไอ้ปืนเทพมานะไม่งั้นก็แต่เมื่อกี้ก็น่าจะใช้นี่ครับไอ้กรอบเทพเนี่ย แล้วผมยิงไป damage แต่ละ damage ก็200 กว่านะแต่ก็3 นัดเลยครับ แต่ก็น่าจะเป็นของดีแหละ แต่ก็วันนี้ครับแค่นี้แล้วกันนะสำหรับ การหาปืนเทพในเวลา1 ชั่วโมงเนี่ยแต่เราก็ได้มาไม่กี่นาทีแรกเลยเลยก็ไปยิงมาเลยก็ได้ปืนเทพมานะแต่ก็ได้ใช้อยู่เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับเวลาก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ